สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำกระทงใส่ห่อหมกแบบบ้านๆมาฝากนะคะ ทำยังไงใบตองจะไม่แตกง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แม่บ้านจะใช้จานนะคะ วางบนใบตองกำหนดขนาดของกระทงนะคะ แม่บ้านจะใช้กระทงใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็วางลงไปนะคะ แล้วก็ทาบแล้วเอามีดกรีดนะคะ ให้เป็นวงกลมรอบๆจานเลยนะคะ ได้ออกมาเป็นกลมๆแล้วนะคะ เราก็จะดึงออกมา แม่บ้านไม่ได้ใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้มีดทำครัวก็จะไม่ค่อยคมนะคะ ค่อยๆเอาเขาออกมานะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกง่าย ค่อยๆกรีดนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ใบตองเขียวๆสดๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกง่ายนะคะ แม่บ้านมีวิธีนะคะ แม่บ้านใช้กระทะนะคะ ตั้งไฟอุ่นๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก นำกระทงนะคะ มาอังๆนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้ใบตองไม่แตกง่ายนะคะ กลับด้านนะคะ อังทั้งสองด้านเลยนะคะ ให้ความร้อนเขาทำให้ใบตองเขานิ่มนะคะ หรือใครจะใช้วิธีนำใบตองไปตากแดดก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะนิ่มๆนะคะ นำใบตองนะคะ 2 อันนะคะ ด้านลายขวางกับลายแนวนอนนะคะ วางสลับกันแบบนี้นะคะ นำใบตองด้านสีอ่อนวางเข้าหากันนะคะ จับพับด้านบนทบด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ แม่บ้านใช้ไม้จิ้มฟันกัดกระทงนะคะ ใครมีไม้กลัดก็ใช้ได้นะคะ แม่บ้านแบบว่าใช้ไม้จิ้มฟันก็สะดวกดีนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดด้านที่ยาวออกนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ด้านตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามกับด้านแรกนะคะ แม่บ้านทำใช้เองนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ทำแบบบ้านๆเลยค่ะ แม่บ้านชอบทำห่อหมกทานนะคะ ก็จะต้องทำกระทงใส่เองนะคะ กระทงจากใบตองก็จะทำให้ห่อหมกเขาหอมอร่อย เราจะพับเหมือนเดิมนะคะ ให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ เวลากลัดนะคะ ต้องระวังมือนิดนึงนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ด้านสุดท้ายแล้วนะคะ ด้านตรงข้ามกันนะคะ พับเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงห่อหมกแบบบ้านๆของแม่บ้านนะคะ เอาไว้ใส่ห่อหมกนะคะ หมกหน่อไม้ หมกหัวปี หมกปลาช่อน ใส่ได้หมดเลยนะคะ เราทำทานเองนะคะ เราก็ทำกระทงเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ